คลิปนี้สมหญิงสิพาไปเบิงน้องแสตมป์โตเกียวมิวสิคหมู่เจ้าขา เพิ่นหัดลำครั้งแรก ลำใส่แคนครั้งแรก หยุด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  หลายคนก็สิว่า เออ ฉันเบิ่งแล้ว ฉันเห็นแล้วนะ แต่คลิปนี้จะไม่เหมือนคลิปที่คุณเห็นอย่างแน่นอน หมู่เจ้าจะบอกเลยว่าน้องเก่งมากๆนะคะ ตอนที่คุณเห็นน้องต้นฉบับนะ หมู่เจ้าก็ว่าน้องเก่งแล้ว แต่สมหญิงเอาเสียงน้องมาเฮ็ดมาลงใหม่หมู่เจ้าขานะ ให้เปรียบเสมือนร้องบนเวทีเลย แต่สำหรับแม่ๆเห็นเนี่ย ร้องผ่านโทรศัพท์ ไมโครโฟนโทรศัพท์แม่นบ่ แต่นี่นะฮะ สมหญิงจัดให้แบบไพเราะเลยหมู่เจ้าขา บอกว่าสุดยอดมากๆ ถ้าไปลำบนเวทีนี่ เสียงก็สิออกมาประมาณนี้หมู่เจ้าขานะฮะ ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยนะ แต่ที่แน่ๆ สมหญิงมองว่าเพราะมากๆ น้องแสตมป์โตเกียวมิวสิค ไปเบิ่งกันจ้า
วันปีเดือนเปลี่ยนย้าย พัดพายฤดูกาล ฝากติดตามผลงาน เด็กกองแฟนอยู่เทิงฮ้าน ตาหวานหวานประสานยิ้ม อย่าลืมเด้อผู้ร้องส่ง ขอให้สมประสงค์ สิ่งที่หมายคิดไว้ แฟนทางใต้แม่นคอยเชียร์ หรือย่านเมียเพิ่นฮ้าย บ่กล้าส่องสายตา บัดหากลับเมือเฮือน บ่อาวหาบ่น้ออาย